สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยังคงคุกรุ่น และได้รับความสนใจจากสื่อต่างชาติหลายสำนักครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะสำนักข่าวใหญ่อย่าง บี บี ซี และ ซี เอ็น เอ็น ที่รายงานตรงกันว่า ความตึงเครียดครั้งนี้ขยายตัวจากเรื่องส่วนตัวของผู้นำ นำไปสู่การปะทะทางทหารเลยทีเดียวค่ะ ทาง บี บี ซี ชี้ว่า ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศทรุดหนักลง หลังฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชา ปล่อยคลิปเสียงบทสนทนากับแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทย ซึ่งเธอเรียกเขาว่าคุณลุง และตำหนินายทหารไทย คลิปนี้เองที่ทำให้คุณแพทองธาร ถูกศาลสั่งระงับการปฏิบัติหน้าที่ และกำลังถูกพิจารณาให้พ้นจากตำแหน่งด้วยค่ะ รายงานยังระบุอีกว่า คุณแพทองธารอาจหวังใช้มิตรภาพระหว่างคุณพ่อของเธอคือ ทักษิณกับฮุนเซน เพื่อคลี่คลายปัญหา แต่กลับกลายเป็นจุดแตกหักของความสัมพันธ์ตระกูลชินวัตรฮุนเซน จนนำไปสู่ความตึงเครียดระดับประเทศค่ะ
ในมิติทางการเมืองนั้น ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชา ยังขาดอำนาจเด็ดขาด ขณะที่ฮุนเซนยังคงมีบทบาท และอาจใช้สถานการณ์นี้จุดชนวนความขัดแย้ง เพื่อเสริมภาพลักษณ์ชาตินิยมของตนเองครับ ส่วนฝั่งไทยก็กำลังเผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองทำให้ไม่สามารถอ่อนข้อในเรื่องนี้ได้เช่นกันครับ ศาสตราจารย์ซาชาลี อาบูซา นักวิชาการด้านการเมืองและความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จาก National Defense University สหรัฐ ได้ให้ความเห็นกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ ของสิงคโปร์ เกี่ยวกับการปะทะที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเข้าสู่วันที่ สอง นี้ครับ ศาสตราจารย์ซาชาลีมองว่า การที่ไทยใช้เครื่องบินรบ F สิบหก โจมตีเป้าหมายทางการทหารเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เข้าประจำการเมื่อต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นั้น มีความสำคัญมากครับ
ท่านระบุว่าการใช้ F สิบหก ของไทย เป็นการตอบสนองต่อการยิงปืนใหญ่ และจรวดของฝ่ายกัมพูชา ที่ยิงแบบไม่เลือกเป้าหมาย กระสุนปืนใหญ่พุ่งเป้ามายังพลเรือน ทำให้ชาวไทยหลายคนที่อยู่ริมชายแดนเสียชีวิต รวมถึงโรงพยาบาลและเป้าหมายพลเรือนอื่นๆด้วยค่ะ ทางการไทยจึงยกระดับการตอบโต้ทางการทหารต่อกัมพูชามากยิ่งขึ้น เพื่อพยายามกำจัดหน่วยทหารกัมพูชาที่ยิงปืนใหญ่และจรวดเข้ามาในประเทศค่ะ
นอกจากนี้ศาสตราจารย์ซัชลียังให้ความเห็นถึงความแตกต่าง อย่างสำคัญระหว่างกองกำลังทหารของไทยและกัมพูชาครับ กองทัพไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีทรัพยากรดีกว่ามาก มีงบประมาณประจำปีราว เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเทียบกับกัมพูชาที่น่าจะอยู่ที่ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ จากการโจมตีทางอากาศของไทยก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพไทยมีความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำกว่ามาก และทางกัมพูชาเนี่ยก็มีความเสี่ยงมากกว่าแน่นอนครับ
ศาสตราจารย์ซาชาลียังได้ชี้ถึงประเด็นหลักของการปะทะกันครั้งนี้ว่า เริ่มต้นจากปัญหาสนธิสัญญาเขตแดน ที่ถูกกำหนดขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ด สมัยที่กัมพูชายังเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสค่ะ ขณะที่ไทยมองว่าการตกลงเขตแดนในตอนนั้น เกิดขึ้นจากการถูกกดดัน แม้จะมีการขึ้นศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ศาลตัดสินให้โบราณสถานเป็นของกัมพูชาไปแล้วก็ตามค่ะ การปะทะกันล่าสุดบริเวณสามเหลี่ยมมรกตซึ่งเป็นแนวชายแดน สาม ประเทศ เกิดจากการโต้แย้งของกัมพูชา และกัมพูชาต้องการนำดินแดนพิพาทในส่วนนี้ไปขึ้นศาลนานาชาติ ขณะที่ฝั่งไทยไม่สนใจ เพราะเคยแพ้มาแล้วสองครั้ง ซึ่งมีเหตุผลเรื่องความรักชาติอยู่หลังบ้านแน่นอนค่ะ
แต่เหตุผลที่สำคัญกว่าที่ศาสตราจารย์ซัชชาลีชี้ให้เห็นก็คือ ทั้งสองชาติต่างได้ผลประโยชน์บางอย่างจากการเป็นคู่ขัดแย้งกันในระดับไม่สูงมากครับ หากย้อนกลับไปการปะทะเมื่อปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นฮุนมาเน็ตเพิ่งได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญก่อนที่เขาจะดำรงตำแหน่งนายกเมื่อ สอง ปีก่อนครับ ครั้งนั้นเนี่ยถือเป็นการทดสอบตัวเอง และหลังจากที่เขาดำรงตำแหน่งมา สอง ปี เขาก็อยากทำแบบเดิมอีกครั้ง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง สามารถกำจัดฝ่ายค้านในประเทศ รวมถึงฝ่ายต่อต้านที่หนีออกไปต่างประเทศได้ และมีความเต็มใจอย่างมากที่จะต่อสู้กับเพื่อชาวกัมพูชาครับ
ส่วนฝั่งไทยก็เพิ่งมีปัญหากรณีคลิปเสียงสนทนาหลุดของคุณแพทองธารกับฮุนเซนค่ะ ซึ่งศาสตราจารย์ซัชชาลีมองว่า นี่เป็นเครื่องมือที่กลุ่มอำนาจเก่าใช้เรื่องนี้ทำลายเธอและคุณพ่อของเธอ ที่กลับจากการลี้ภัยในปี สองพันยี่สิบสาม หวังโค่นล้มตระกูลชินวัตรให้พ้นจากระบบการเมืองค่ะ นอกจากนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือเรื่องแก๊งสแกมเมอร์และการหลอกลวงออนไลน์ค่ะศาสตราจารย์ซัชชาลีระบุชัดว่า รัฐบาลไทยกำลังเสนอเรื่องการทำเรื่องการพนันถูกกฎหมาย ซึ่งจะส่งผลให้รายได้ของกัมพูชาลดลง แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ศูนย์หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตเหล่านี้มีมูลค่านับหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ และเชื่อมโยงกับบุคคลระดับสูงในรัฐบาลกัมพูชา รวมถึงตระกูลฮุนด้วยค่ะ ที่ผ่านมารัฐบาลไทยก็หลับตามมานานหลายปี และไม่ได้พยายามเป็นพันธมิตรที่ดีต่อชาติตะวันตก ในการจัดการปัญหาศูนย์หลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตเหล่านี้เลยค่ะ
แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วครับเมื่อเราสองสัปดาห์ก่อน เมื่อทางการไทยได้จับกุมก๊กอัน คนสนิทฮุนเซน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฉายา Godfather of Poipet ครับ ชนชั้นนำกัมพูชาจำนวนมากมักจะนำทรัพย์สินจำนวนมากมาเก็บไว้ที่ประเทศไทยครับ และไทยก็พยายามสร้างแรงกดดันจากนานาชาติต่อปัญหาในกัมพูชาด้วยครับ ศาสตราจารย์ซัชชาลียังเสริมว่าไทยเข้าใจดีว่าพรรคประชาชนกัมพูชา ตระกูลฮุน และกลไกทางการเมืองของตระกูลฮุน มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายได้จากศูนย์หลอกลวงเหล่านี้อย่างจริง เพราะว่าหากไม่มีรายได้เหล่านั้น ตระกูลฮุนก็จะไม่สามารถรักษาระบบอุปถัมภ์ system ซึ่งรับประกันการผูกขาดอำนาจของพวกเขาได้ครับ แน่นอนว่าทางการไทยต้องการให้ความขัดแย้งนี้ ส่งผลกระทบต่อตระกูลฮุนโดยเป็นส่วนตัวด้วยครับ
ส่วนกรณีความสัมพันธ์ของคุณทักษิณและฮุนเซน ที่เคยใกล้ชิดสนิทสนมกันมาอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยที่คุณทักษิณก็ไปหาฮุนเซนบ่อยครั้งในช่วงลี้ภัย เพื่อสร้างความปั่นป่วนให้กับชนชั้นนำไทย ศาสตราจารย์ซัชชาลีชี้ว่า ความขัดแย้งครั้งนี้สะท้อนว่า พวกเขาจะไม่ยอมแลกความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เคยมีมา กับผลประโยชน์ทางการเมืองแคบๆของพวกเขาในปัจจุบันแล้วค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารจากช่องเล่าเรื่องเด่น Podcast ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ครับ ถ้าชอบเนื้อหาสไตล์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเราสวัสดีครับ